ใช่ได้ฟรีทุกอย่างแบบว่ามี
อืม
คิดถึงปีนต้องไม่อยาก
เอาที่เฟิร์สถามถามเขาอยากรู้อ่ะเขาอยากรู้เรื่องเรื่องเน็ต
แล้วถ้าเนสสอบเป็นครูได้แถวนี้เนสจะมีโอกาสได้เจอแฟนเมื่อไหร่ล่ะ
อืม
ไม่เจอ
เนสว่าจะมีปัญหากับความสัมพันธ์ระยะไกลหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ
ว้ายอันนี้คือถามรวมกันสามคนเลยไหม
เอา
อันนี้คือถามแทนตัวเองไหมหรือว่าอะไร
ถามอยากรู้ว่าจะตอบเหมือนกันไหมใช่
อ๋ออยากจะว่าอะไรเขาคิดว่า ถ้ามันมีก็ปล่อยให้มันมีไปมันก็เป็นเรื่องของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถ
นะ
handle กับปัญหาได้
อืม
คือทางเดียวของความสัมพันธ์ก็คือ
ต้องจบอะมันไม่มีเราไม่สามารถแบบ handle มันได้ถ้าเราสามารถ handle ได้ว่าเฮ้ยเราตกลงกันว่าแบบเฮ้ยแบบเดือนนึงเดี๋ยวเราเจอกันสัก2-3 ครั้งหรือว่าแบบว่าเราไม่มีแบบว่าโอกาสหรือว่าอะไรเจอกันเลยอะถ้าเขาไม่โอเคแล้วเขาไม่โอเคมันก็ต้องจบอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องปกติ
จบไหมเธอจะจบไหม
แล้วมันถ้ามันเป็นปัญหาระยะยาวหรือถ้ามันยาวมาก
อืม ยาวมาก
ไม่
อะไรเงี้ย
คือถ้าสมมติว่ามันเกิดปัญหาประมาณ2-3 ครั้งแสดงว่าเราต้องคิดแล้วว่าความสัมพันธ์ของเรามันมีปัญหาเราต้องตัดเลยหาคนใหม่
ตัดเลยไปมีไหม
แล้วเนทจะตัดไหม
ตัดเขาก็หาคนมีคนจีบเขาก็คบเลย
อ่ะ อะไรนะ
แล้วเป็นหลิงอ่ะ
ไม่ตัดเขาไม่เลิก
นี่
จริงไหม
เขาไม่เลิกเขาไม่เลิกเขาบอกไว้ก่อน
ไอหมาเด็กเอ้ย
เธอล่ะถ้าเธอ ตัดไหมถ้า
เลิกเขา
นี่
เลิกเหมือนกัน
เขาอื้อกับตอบนะ พูดเหมือนว่าทำไมถึงต้องเลิก
เขาก็อึ้ง
เออ
แต่ตัวเองเลิก
ใช่เลิก
เลิกเหมือนกันก็มันไปกันไม่ได้ก็ต้องเลิกถ้าเรา
อืม
เออ
จะฝืนความสัมพันธ์นี้ไปทำไม
ถ้าที่เธอคบมา2 ปีน่ะปัญหาอะไรที่เธอคิดว่ามันมีปัญหามากที่สุดบ่อยๆอ่ะที ที่มันเป็นปัญ
มันเล่นแต่เกม
เออรับไปแม่ ที่สัมภาษณ์เราคืออยากระบายของตัวเอง <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก
มันเล่นแต่เกมคุยแต่กับเพื่อนก็ไม่
เออ
เออ
เข้าใจผู้ชายจะมี
เอาน่ะ
เอา
คุยอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาอะไรขนาด
เออ
ติดเพื่อนเหรอเขาติดเพื่อนไหม
นั้น คือมันคุยกับเพื่อนแบบทุกวันแบบเล่นเกมคือมันโทรคุยกับเขานะแต่โทรคุยเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบคุยอะไรกันเลย
อ๋อไม่ได้คุยกันแต่ว่าคุยกับเพื่อน
มันแต่ก็จะคุยกับเพื่อนเล่นเกมกับเพื่อน
อ่า
ประมาณนี้แบบทุกวันทุกวันเขาจะบอกว่าแล้วจะโทรมาทำไม
อัดอัน
อัน
เขาเลยบอกว่าแล้วจะโทรมาทำไมโทรมาก็ไม่คุยโทรมาก็เปลืองแบตโทรศัพท์เขา
เออ อืม
เขาก็เลยบอกมันอย่างนี้
เออ นี่เปลืองแบตโทรศัพท์
ปัญหาของเธอกับปีมีไหมตั้งแต่เราคบกันมามีปัญหาไหม
ไม่มีนะรักกันดี
เหรอ
เออไม่
เดี๋ยวเขาจะถามคำถามนี้เนทในอีก
น่ะ อีก
8 เดือนข้างหน้า
ว่า
เกี่ยวกับอะไร
คำถามเดิม
โอ้ยเอามันจะเปลี่ยน
ใช่
ไม่
ไปใช่ไหม
มันอาจจะเปลี่ยนคำตอบ
คืออีก8 เดือนเราก็จะเจอกันมาเดือนอย่างนี้แล้วกันด้วยแหละอย่างนี้กันตลอด
วันเข้ารับปริญญา
อ่ะ
โอเค
โอ้
เออวันรับปริญญาเดี๋ยวเรา
มันจะมีอะไรเปลี่ยน
ใช่เดี๋ยวเขาจะถามลิงด้วย
ไปไหนกัน
เดี๋ยวเขาจะถามลิงด้วยยังลิง
อ่าอ่ะ
ไม่นี่ไง
รักความสัมพันธ์นี้
คำตอบ
เดี๋ยวให้ปิน
เลย
อ่า
มาด้วยเลยเธอได้ถามปินด้วยเลย
ใช่ปิน รุ่นจบพร้อมกัน
บอกว่าอยากมามากเขางงมากอยากเจอเพื่อน
นี่เหรอ
เออ
อยากเจออีก
อยากเจออีกคือ
พร้อมเจอไหมพร้อมเจอแฟนเนทไหมว่า
พร้อมเจอเลยขับรถมาเลย
แต่เขานี่ไม่อยาก แต่นี่เขาไม่อยากให้พร้อมไม่อยากเจอใคร
ไม่อยากให้เจอเพื่อนเพื่อน
แล้วเนทมีแผนที่จะไปหาแฟนไหม
อืมน่ะ
คือเขาไม่มีเลยในหัวเขาไม่มี
แต่แฟนเนทอยากให้เนทไปหามาก
รัก
แม่จะให้ไปไหม
คนรักกันไง
แม่จะให้เนทไปไหม
แม่ให้ไปไหม
ไม่ให้ไป ไม่มันอยู่ตั้งนู่นแต่ถ้าเขาไปอะเขาก็แบบก็นั่งเครื่องจากอุดรก็ได้ไปกรุงเทพแล้วก็สระบุรีมันก็ใกล้ๆกรุงเทพแต่เขาไม่ไปคือถ้าตอนนี้นะเขาไม่ไป
อืม
ถ้าตอนนี้ไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปเลยแต่คือถ้าตอนนี้ไงไม่ไป
เขาอะไปตอนนั้นเขาจะไปชลบุรีใช่ไหมเขาก็เลยเขามันเลยเขาอยู่ขอนแก่นแล้วมันไม่มีรถขอนแก่นไปชลบุรีแล้วทีนี้มันก็เลยต้องไปขึ้นรถที่โคราชอยู่บ้านแฟนแล้วเขาก็เลยไปอยู่บ้านแฟน
แก้ข่าวหน่อย อืม
บ้านแฟน
โอ้เหรอ
หนึ่งใช่ใช่คืนหนึ่ง
หนึ่งปี
คืนเดียว
เขาคิดจะพูด
ที่จริงว่าจะอยู่สัก2
หนึ่ง
คืนแล้วแบบ
จริงๆแล้วอยู่สัก2 ปี
เที่ยวที่โคราชใช่ไหม แล้วก็เลยแบบจะกลับแต่ทีนี้ไปอยู่แล้วเขาอยู่ไม่ได
สองปี ทำไมอ้ยู่ไม่ได้เออ
ทำไมอ่ะ
เขาแบบเชื่อมันจะว่าเขาหรือเปล่าว่าแบบอยู่บ้านคนอื่นไม่ได้คือเขาอยู่ไม่ได้
หมายถึงแม่เหรอ
อืม
แล้วทีนี้เขาไปอยู่ใช่ปะแล้วเขาก็เลยไปนั่งตรงที่ลูกค้านั่งอ่ะแล้วมันก็บอกว่าทำไมไปนั่งตรงนั้นเขาไม่ให้นั่งตรงนั้นนะ
อืม เอา ก็บอกสิ
เขาเลย เพราะมันไม่มีที่นั่งอ่ะคือตรงบ้านอูมัน
ก็บอกสิ
จะเป็นแบบโต๊ะแบบข้างหน้าแล้วจะเป็นที่นั่งแค่มีแค่ที่โซฟาตัวเดียวกับหน้าทีวีแล้วก็จะมีเก้าอี้ของมันนั่งอ่ะแล้ว
เออ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยไปไม่มีที่นั่งไงเพราะว่าป้ามันนั่งตรงโซฟาไงแล้วมันบอกว่าทำไมไม่มานั่งโซฟาตรงนี้ตรงป้านั่ง
ไปแล้ว อืม
ถ้าเขาไปนั่งโซฟาป้าจะไปนั่งเก้าอี้แบบเล็กๆต่างเล็กๆอยู่ใต้โซฟาแล้วคือเขาไม่อยากไปนั่งตรงนั้นเพราะว่าเขาแบบถ้าเขาไปนั่งโซฟาป้าก็ต้องนั่งพื้นอ่ะเขาก็เลยนั่งข้างนอกมันก็เลยบอกว่า
เออ เกรงใจ เออ
ทำไมนั่งตรงนั้นอ่ะทำไมแบบดูแบบห่างไกลจังแบบว่าเหมือนแบบไม่เอา
เอา ก็บอกสิ
แบบไม่เอาแบบญาติพี่น้องเหมือนแบบไม่อยากไปอยู่กับแบบอยู่กับครอบครัวเขามันบอก
อ้าว เอาแล้วเน็ตแล้ว
เอ้าเป็นไร
ไง มันก็เลยบอกว่า
เป็นไรเลย
ไม่ให้นั่งตรงนั้น
ระวังรถนะรีบเดินเลย
ไม่ให้นั่งตรงนั้นแบบเพราะว่าแบบเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าเขาอ่ะเป็นลูกค้าแล้วเหมือนมีคิวมันบอก
อ๋อ
แล้วเขาแบบไปอยู่ใช่ไหม
คืนหนึ่งรู้เรื่อง
มันไม่มีที่นอน
คือหนึ่งรู้เรื่องเลย
คืนหนึ่งรู้เรื่องเลยรู้เรื่องว่าไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะต้องไปแล้ว
รู้ เขาอยู่ที่เออแล้วมันก็เป็นที่นอนแบบมันจะไม่ได้มีห้องส่วนมันจะไม่มีห้องส่วนตัวแบบคือมันนอนรวมแบบ
อ่า
หลายๆคนเลยแบบ
อ่า
มันอยู่กับป้าสองคนก็จะแบบนอนแบบเป็นรวมเลยอะไรเงี้ยก็จะมีที่นอนสองที่ป้ากับมัน ไม่เป็นไรเขานอนโซฟาก็ได้โซฟาข้างล่างอ่ะ
อุ้ยเออ
เขาก็เลยแล้วแบบว่าแล้วมันก็บอกว่าโอเค
เอา
เพราะว่าเขาไม่อยากไปนอนข้างบนเพราะว่ามันร้อน
อ๋ออ๋อ
แล้วแฟนเธอนอนไหน
ก็ไม่นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เฉยๆไม่ได้นอน
นั่งเก้าอี้หลับ
เขาก็บอกให้มันแล้วแบบใช่นั่งเก้าอี้เกมมันนั่นแหละ
ฮะอ๋อ
แล้วแบบเขาก็นอนใช่ปะ
เข้ากับแฟนเธอ
แล้วบ้านมันอ่ะ ไม่มีผ้าห่มให้เขาด้วยเขาห่มผ้าเช็ดตัว เขาห่มผ้าเช็ดตัวตัวเอง
สัมภาษณ์ใคร สัมภาษณ์ใคร
แล้วแบบไม่มีผ้าเช็ดตัวแล้วยุงเยอะมากแล้วอากาศตอนนั้นมันเป็นหน้าร้อนแล้วมันร้อนมากๆเขาไม่สามารถแบบไปนอนได้แล้วแบบแทนที่มันจะหาน้ำให้เขากินเขาไปบ้านมันมันก็ไม่หาน้ำ
เออ เออ
แต่ดังฟัก
ให้เขากินด้วย แล้วมันบอกว่าทำไมไม่หาน้ำกินเองมัน
กิน
เอา
บอกแล้วเขาแบบเอ้าเขาจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่บ้านเขา
คือ ไปเช่าโรงแรมไหมไปเช่าโรงแรมไหมล่ะ
แล้วแบบ
ไปเช่าโรงแรม
เขาจะรู้ได้ไงว่าเขาแบบเขาไม่ใช่บ้านเขาเขาจะรู้ได้ไงว่าน้ำอยู่ไหนจะให้เขาแบบ
เออใช่
หิวน้ำมาเดินไปเปิดตู้เย็นหาอะไรกินมันก็ไม่ได้
แล้วหิวนะไม่ใช่โอ้หิวข้าวเปิดตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาแบบ
เฮ้ยแปลกนะ
แล้วเขาก็
แต่2 ปีเลยนะ
ห่มผ้าเช็ดตัวตัวเอง
แต่คิดถึงปีละ
ทันไหมก็แบบเฮ้ย แบบเดินกลับเดินกลับเถอะเธอมันแบบเขาได้บอกว่าเขาอยู่ไม่ได้มันไม่มีที่อยู่
โต๊ะ
ฝนตก ฝนตกหนัก
โอเค
เออฝนตก
เป็นครั้งแรกที่ดีแล้วเดินไปไม่ไกลก็เดินออกเปียกเลย
เออ เลือกสัมภาษณ์ใคร
สัมภาษณ์เขา
ใครไปเลือก
ไปเฟิร์น เขาก็เลย